สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญสยองขวัญเรื่อง Boys in the Trees หนังเมื่อปี สองพันสิบหก นำแสดงโดยทอบี้ วอลเลซ กาลิเวอร์ แม็กกราฟ มิสซี่ ลูแมน และจัสติน เฮอร์เบโร ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับณคืนวันฮาโลวีน ขณะที่คอรี่กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่บนทางเท้า จู่ๆก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่แต่งชุดผีเดินตัดหน้าเขา แล้วก็หันมาพูดด้วยเสียงแผ่วเบาและเย็นเยือกว่า มันคือค่ำคืนแห่งความสุขของหลุมฝังศพ และภาพก็ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ขณะที่เพื่อนๆกำลังเล่นสเก็ตบอร์ด คอรี่ก็ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศเอาไว้ จังหวะนั้นเอง เมื่อแจงโก้เห็นว่าคอรี่เอาแต่ถ่ายรูปคนอื่น ก็เลยเรียกให้มาถ่ายตนเองบ้างทว่าจังหวะที่แจงโก้ลงมาก็ดันไปชนเข้ากับเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโจนาเข้าทำให้แจงโก้ไม่พอใจ จึงไปชกหมอนั่นจนล้มลงทันที พร้อมกับบอกอีกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก พอคอรี่เห็นว่าโจนาเลือดกำเดาไหลและหันมามองหน้าเขา เขาก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้ และเขาก็พบว่าโจนาได้ทำไฟแช็กตกเอาไว้ด้วย เมื่อคอรีพาเพื่อนๆกลับมาที่บ้าน เขาก็ได้พบกับพ่อที่พยายามจะชวนเขาไปเที่ยวและพูดคุยกัน แต่เขาก็ไม่สนและไม่อยากจะคุยด้วย พ่อจึงเปลี่ยนมาพูดถึงเรื่องที่เขาจะไปเรียนต่อด้านการถ่ายภาพที่นิวยอร์กแทน นั่นก็เลยทำให้แจงโก้รู้เรื่องนี้เข้าจนได้ ทั้งๆที่เขาไม่อยากจะให้ใครรู้ ขณะที่เพื่อนๆมาเล่นกันอยู่บนห้องของคอรี่ แจงโก้ก็ถามถึงเรื่องที่เขาจะไปเรียนต่อที่นิวยอร์กขึ้นมา เพราะไม่พอใจที่เขาไม่ยอมบอก และเคยคิดไว้ว่าทุกคนจะอยู่ที่นี่ด้วยกันตลอดไป นั่นจึงทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันยกใหญ่ จนเขาต้องยอมทิ้งใบสมัครไป เพราะขี้เกียจจะมาทะเลาะด้วยครับ ต่อมาคอรี่ก็เข้ามาล้างรูปที่ถ่ายเล่นกันวันนี้ พอแจงโก้เห็นอย่างนั้นก็เลยตามเข้ามาพูดคุย และพยายามโน้มน้าวให้เขาเห็นว่าการอยู่ที่นี่มันดียังไง ทั้งมียา มีสาวให้เอา และมีคนให้เล่นงาน พร้อมกับยกรูปของโจนาขึ้นมาด้วย คอรี่จึงถามออกไปว่าหมอนี่มันไปทำอะไรให้นาย นายถึงได้ชอบแกล้งมันนัก แจงโก้เลยอธิบายว่าก็แค่กฎแห่งป่า นายอยากจะวิ่งไปกับหมาป่าแล้วฆ่าลูกแกะ หรือนายอยากจะเป็นลูกแกะล่ะ สุดท้ายเขาจึงเลือกที่จะวิ่งไปกับหมาป่าครับ เมื่อคอรี่และเพื่อนๆแต่งตัวเสร็จ พวกเขาก็ออกมาเที่ยวตระเวนแกล้งคนไปทั่ว แถมยังเอาภาพถ่ายของโจนาไปติดตามที่ต่างๆอีกด้วย จากนั้นพวกเขาก็บุกมาที่บ้านของโจนา และช่วยกันปากระดาษทิชชู่และไข่ใส่ พอแจงโก้เห็นว่ามีซากนกตายอยู่ เขาก็มอบให้คอรี่โยนใส่หน้าต่างห้องของโจนา ทีแรกเขาก็ไม่อยากทำ แต่สุดท้ายก็ทำลงไปจนได้ ทำให้โจนาที่ยืนมองอยู่ดูจะเศร้ามาก ก็เลยหันไปหยิบหน้ากากของตัวเองที่จะสวมใส่ในวันฮาโลวีนออกไปด้วย ณ สุสาน คอรี่ได้เจอกับโรมานี่ หญิงสาวที่เขาชื่นชอบ จากนั้นทุกคนก็เดินทางไปร่วมปาร์ตี้ด้วยกัน ด้านโจนาเขาออกมานั่งดื่มอยู่คนเดียวที่น้ำตกจำลองซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าที่ข้อมือของเขานั้นเหมือนจะมีรอยแผลเป็นที่เกิดจากการพยายามฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้งด้วยจากนั้นเขาก็โยนขวดเหล้าทิ้งและลุกเดินออกไป ด้านคอรี่เมื่อเห็นว่าเพื่อนๆเอาแต่นั่งสูบดื่มและพูดคุยจีบกับสาวๆอยู่เป็นคู่ๆเขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายมากจึงเดินออกมาพอโรมานี่เห็นก็เลยเดินตามเขาออกมาด้วยทำให้ทั้งสองคนได้พูดคุยกันจนได้รู้ว่าเธอเห็นกลุ่มเพื่อนของเขาเป็นพวกแก๊งอันธพาลแล้วคอรี่ก็ไม่เหมาะกับเพื่อนแบบนี้เธอรู้ว่าเขาอยากจากที่นี่ไปอยู่ที่อื่นเพราะเธอเองก็เป็นเหมือนกันแต่เขาก็ปฏิเสธจังหวะนั้นเองแจงโกก็ตามมาขัดจังหวะเข้าพอดีเขาจึงลุกหนีไป ต่อมาคอรี่ก็รู้สึกเบื่อหน่ายมากจึงหนีออกมาที่ลานเล่นสเก็ตทำให้เขาได้เจอกับชายคนหนึ่งที่กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แต่แล้วจู่ๆก็ล้มเพราะบอร์ดพังเขาจึงรีบเข้าไปดูแล้วก็พบว่าเป็นโจนานั่นเองและพอทั้งสองคนได้พูดคุยกันก็ทำให้รู้ว่าทั้งสองคนเหมือนจะเคยรู้จักและเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนครับ ด้านโจนาเขาโกรธคอรี่มากที่มาพูดล้อเลียนเรื่องแม่ที่ตายไปแล้วของเขา พอคอรี่รู้อย่างนั้นก็เลยรีบเข้าไปขอโทษจังหวะนั้นเองทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงแจงโก้กับเพื่อนๆกำลังปั่นจักรยานกันมาทางนี้พอดีคอรี่กลัวว่าพวกนั้นจะมาเห็นเข้าก็เลยชวนโจนาหลบหนีไปด้วยกัน พอเดินกันมาถึงสะพานโจนาก็ชวนคอรี่มาเล่นเกมโคไคทัสเหมือนสมัยเด็กๆด้วยกันในทีแรกคอรี่ก็ไม่อยากจะเล่นแต่สุดท้ายพอถูกท้ามากเข้าและโจนาก็สัญญาว่าจะมีบางอย่างที่น่าสนใจโชว์ให้ดูเขาก็เลยยอมโดยกฎของเกมก็คือเกมจะยังไม่จบจนกว่าพวกเขาจะกลับบ้านและห้ามหนีไปกลางทางเด็ดขาดครับ เมื่อเกมเริ่มโจนาก็พาคอรี่มาที่อุโมงค์ระบายน้ำแล้วก็เล่าให้เขาฟังถึงเรื่องของเด็กผู้หญิงสองคนที่สนิทกัน วันหนึ่งมีหมาป่าในคราบเด็กผู้ชายมาชวนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไป คนที่เหลือก็เลยพยายามติดตามเพื่อนไปด้วยจนกระทั่งมาถึงอุโมงค์แม้เธอจะกลัวความมืดมากแต่ก็ไม่อยากถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวเธอจึงเดินเข้าไปในอุโมงค์นั้นแต่ก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย พอเล่าจบโจนาก็ท้าให้คอรี่เข้าไปเพราะเด็กผู้หญิงคนนั้นยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายจนกว่าจะได้เห็นแสง เมื่อเขาได้ยินก็ไม่เชื่อและไม่อยากจะทำด้วยโจนาจึงล้อว่าเขากลัว จังหวะนั้นเองก็มีนกบินออกมาจากอุโมงค์พอดีทำให้ทั้งสองคนตกใจมากคอรีจึงพูดออกมาทันทีว่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่เขาคนเดียวที่กลัวพร้อมกับเดินจากไป พอโจนาเห็นอย่างนั้นก็เลยรีบวิ่งตามคอรี่ไปด้วยโดยไม่ทันได้สังเกตว่ามีคนสวมใส่ชุดสูทสีขาวเดินออกมาจากอุโมงค์แห่งนั้นครับ ด้านแจงโก้กับเพื่อนๆพวกนั้นมาเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ที่ลานโดยแจงโก้มอบกล่องของคอรี่ที่ลืมเอาไว้ให้เพื่อนคนหนึ่งถ่ายรูปให้แต่มันก็มัวแต่จูบกับสาวจนไม่ได้ถ่ายรูปเขาส่วนเพื่อนคนอื่นๆก็เอาแต่นั่งคุยแล้วเมากันนั่นก็ทำให้เขาเบื่อหน่ายมากจึงได้ชวนทุกคนออกไปเล่นเกมล่าด้วยกัน ด้านคอรี่เขาเดินไปกับโจนาเรื่อยๆแล้วก็พบว่าโจนาแวะที่บ้านหลังหนึ่งทำให้เขาจำได้ว่าตอนเด็กๆพวกเขากลัวบ้านหลังนี้กันมากแล้วโจนาก็ท้าให้เขาเข้าไปแต่เขาก็ไม่สนโจนาจึงทำทีเป็นยืมสเก็ตบอร์ดของเขาจากนั้นก็โยนเข้าไปในบ้านหลังนั้นทำให้สุดท้ายเขาจึงต้องยอมเข้าไปเพื่อไปเอาสเก็ตบอร์ดคืนมา แล้วโจนาก็ได้เล่าให้คอรี่ฟังว่าผู้ชายที่อยู่ในบ้านหลังนี้ตอนเป็นเด็กเคยมีความฝันและได้ให้คำสัญญาว่าจะทำตามความฝันนั้นทว่าพอโตขึ้นมาเขากลับลืมเลือนมันปีแล้วปีเล่าจนในที่สุดความฝันนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นความดำมืดและมาตามทวงสัญญาที่เคยให้ไว้ ซึ่งเขาที่นั่งอยู่หน้าจอทีวีทุกวันอย่างนั้นก็รู้ดีว่าวันหนึ่งเขาจะต้องชดใช้ เมื่อเล่าจบโจนาก็โผล่เข้าไปตะครุบคอรี่ทันทีทำให้คอรี่ตกใจมากแต่ก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาเล่ามาเป็นความจริงโจนาจึงบอกให้ลองไปพิสูจน์ดูทว่าพอคอรี่จะเดินเข้าไปโจนาก็กลับตะโกนเสียงดังออกมาทำให้เขาตกใจมากและกลัวว่าจะถูกเห็นจึงรีบวิ่งไปหยิบสเก็ตบอร์ดและหนีออกมาครับด้านคอรี่เขาโกรธโจนามากที่ชอบทำให้เขากลัวแบบนี้เป็นประจำตั้งแต่เด็กๆมาแล้วพอโจนาเห็นว่าเขาโกรธจริงๆก็เลยขอโทษและขอให้เขาหยุดวิ่งหนีสักครั้งและมาเล่นด้วยกันต่อจากนั้นก็พาเขาปีนเข้าไปในรั้วของโรงเรียนขณะที่แจงโก้กับเพื่อนๆไปเที่ยวป่วนบ้านคนอื่นและทำลายข้าวของอย่างสนุกสนานโจนาก็พาคอรี่ขึ้นมาที่ดาดฟ้าและบอกกับเขาว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้กลัวความสูงจริงๆหรอกแต่กลัวว่าตัวเองจะกระโดดลงไปมากกว่าแล้วทั้งสองคนก็มานั่งคุยกันจนทำให้รู้ว่าคอรี่มีหมาอยู่หนึ่งตัวที่เขารักมากแต่มันก็ตายไปแล้วส่วนโจนาเองก็เสียแม่ไปแล้วเช่นกันซึ่งดูเหมือนว่าคอรี่จะยังคงจดจำเพลงที่แม่ของโจนามักจะร้องอยู่เป็นประจำได้เขาจึงร้องออกมานั่นจึงทำให้โจนามีความสุขมากและก็ยิ้มออกมาได้ครับ ขณะที่ทั้งคู่เดินกันอยู่ที่ห้องโถงโจนาก็เล่าเรื่องของหมาป่าที่พยายามล่าลูกแกะให้คอรี่ฟังซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องของเขาเองเสียมากกว่าที่มักจะถูกเพื่อนๆล้อและกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำเขาจึงต้องคอยวิ่งและหลบหนีซึ่งพอเล่าจบคอรี่ก็ได้ยินเสียงโจนาบอกว่าให้วิ่งทว่าโจนากลับหายไปทำให้เขาตกใจมากจึงรีบวิ่งไปซ่อนตัวตามที่โจนาบอกจนมาถึงที่ห้องสมุดแล้วก็พบว่าโจนาได้ซ่อนตัวอยู่ที่นี่นั่นเองแล้วคอรี่ก็พบว่าคนที่พวกเขาหลบหนีอยู่ก็คือแจงโกกับเพื่อนๆของเขา พอเห็นว่าพวกนั้นกำลังทำลายข้าวของเขาก็หาทางหลบหนีออกมาโดยเอาหน้ากากของโจนามาสวมใส่แล้วก็ใช้ถังดับเพลิงฉีดใส่พวกนั้นทำให้พวกนั้นไม่รู้ว่าเขาเป็นใครและก็หนีออกมาได้ในที่สุดครับหลังจากที่หนีออกมาได้ทั้งสองคนก็มาเดินเล่นและคุยกันโดยคอรี่ได้เล่าเรื่องให้โจนาฟังมากมายและพอเห็นว่าโจนาดูจะเศร้าเพราะไม่เคยมีประสบการณ์แบบที่เขามีเลยเขาก็เลยปลอบใจไปว่าโจนาคงไม่ได้พลาดอะไรมากนักพร้อมกับถามด้วยว่าหลังพิธีจบการศึกษาโจนาจะทำอะไร ซึ่งโจนาก็ตอบไปด้วยอาการโศกเศร้าว่าคงจะไม่ได้ไปร่วมงานนั้น พอเขาเห็นอย่างนั้นก็เลยร้องเพลงที่ตอนเด็กๆชอบร้องกันนั่นเลยทำให้โจนากลับมายิ้มอย่างมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่โรมานี่มาทำงานพิเศษคอลี่ก็แวะมาแกล้งเธอจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งคุยกันจนทำให้รู้ว่าเธอต้องการจะจากที่นี่ไปเรียนต่อที่แคนาดาเพราะอยากไปเจอกับหิมะและก็บอกกับเขาว่าเขาควรจะทิ้งบางอย่างไว้เบื้องหลังและหันมามองคนที่อยู่ตรงหน้าบ้างแต่เขาก็เหมือนจะไม่ได้เข้าใจกับคำพูดที่เธอสื่อมาทำให้เธอโมโหมากจังหวะนั้นเองแจงโก้ก็พาเพื่อนๆมาป่วนที่ร้านของเธอพอดีโดยพวกนั้นไม่ได้สังเกตเลยว่าที่ด้านนอกร้านมีโจนายืนรอคอรี่อยู่ด้วยซึ่งโจนาก็หันไปเห็นด้วยว่าชายในชุดสูทสีขาวได้ตามเข้ามาทำให้เขารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อแจงโก้คืนกล้องให้กับคอรี่แล้วก็บอกให้เขาตามไปถ่ายรูปที่ป้ายหลุมศพแม่ของโจนาด้วยกันเพราะจะไปเขียนข้อความบางอย่างพอคอรี่ได้ยินก็ปฏิเสธทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันยกใหญ่จนแจงโก้เผลอต่อยคอรี่ไป ทำให้คอรี่โกรธมากแล้วก็เดินหนีไปครับ เวลาต่อมาคอรี่ก็มาตามหาโจนาที่บ้านแต่ก็ไม่พบเขาจึงกลับมาที่บ้านของตัวเองเพื่อไปกรอกใบสมัครเรียนต่อที่นิวยอร์กซึ่งนั่นก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นและพอหยิบไฟแช็กของโจนาขึ้นมาจุดก็ทำให้เขาคิดถึงโจนาขึ้นมาและคิดขึ้นมาได้ว่าโจนาน่าจะอยู่ที่ไหนเขาจึงกลับไปตามหาโจนาที่อุโมงค์ระบายน้ำครับเมื่อเดินเข้าไปในนั้นได้สักพักเขาก็หยิบไฟแช็กขึ้นมาจุดนั่นก็ทำให้เขาได้พบกับดวงวิญญาณของเด็กหญิงเข้าจนได้ทำให้เขาตกใจมากทว่าพอตั้งสติได้เขาก็ได้พบกับโจนาที่นั่งเศร้าอยู่แถวๆนั้นเขาจึงพยายามตามให้โจนากลับไปที่บ้านเพราะเกมจะจบได้ก็ต่อเมื่อกลับไปถึงบ้านเท่านั้นในตอนแรกโจนาก็จะไม่ไปแต่สุดท้ายก็ยอมตามไปแถมยังไปช่วยกันปาไข่และโยนกระดาษทิชชู่ใส่บ้านของแจงโก้อีกด้วยทำให้เมื่อแจงโก้กลับมาเห็นจึงโมโหเป็นฟืนเป็นไฟครับ ด้านโลมานี่เมื่อกลับมาถึงบ้านและกำลังจะเตรียมเข้านอนเธอก็พบว่าคอรี่แอบปีนมาหาเธอแถมยังเอาบางอย่างมาทำเป็นหิมะให้เธอพอใจอีกด้วย ซึ่งพอเขาขอโทษเธอและเธอเริ่มจะหายโกรธเขาแล้วสุดท้ายทั้งสองคนก็มามีอะไรอะไรกันจากนั้นเธอก็บอกกับเขาว่าเขาสามารถตามมาเรียนถ่ายรูปกับเธอที่แคนาดาก็ได้หรือไม่เขาก็ทำตามความฝันของเขาส่วนเธอก็จะทำตามความฝันของเธอ ด้านโจนาขณะที่กำลังนั่งรอคอรี่อยู่เขาก็หันไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเข้าทำให้เขารู้สึกแปลกๆครับส่วนคอรี่เมื่อออกมาจากบ้านของโรมานี่แล้วเขาก็ออกตามหาโจนาไปทั่วจนได้พบกับหมาที่ตายไปแล้วของเขาทำให้เขาตกใจจึงรีบวิ่งตามมันไป และก็ได้พบกับตรอกแห่งหนึ่งที่มีกลุ่มคนกำลังยืนฟังเพลงซึ่งบรรยากาศนั้นก็ทำให้เขารู้สึกสยองหน่อยๆแถมยังมีการนำรูปของผู้หญิงคนหนึ่งและโจนามาใส่กรอบเหมือนกับเป็นการระลึกถึงคนที่ตายจากไปแล้วอีกด้วยนั่นจึงทำให้เขารู้สึกงุนงงมากแต่สุดท้ายก็หันไปเห็นว่าโจนายืนฟังเพลงอยู่ที่ด้านหน้านั่นซึ่งพอชายในชุดสูทสีขาวขึ้นมาร้องเพลงโจนาก็ดูจะเกรงกลัวดังนั้นพอเขาเข้าไปทักเพื่อให้เรียกให้โจนาออกมาโจนาจึงวิ่งหนีไปทันทีทำให้คอรี่งุนงงมากเลยรีบวิ่งตามโจนาออกไปแล้วก็ถามกับโจนาว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครเพราะเขารู้สึกคุ้นๆหน้าซึ่งโจนาก็ตอบว่าเราเจอเขาสองครั้งครั้งแรกนายจำไม่ได้แต่ครั้งที่สองนายจะไม่มีวันลืมซึ่งทันทีที่พูดจบชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นแถมยังมีเงามือดำๆจะเข้ามาเล่นงานพวกเขาอีกด้วยคอรีจึงควักไฟแช็กออกมาจุดเพื่อกันพวกมันแล้วก็หยิบพลุที่มีอยู่ขึ้นมาจุดให้มีแสงสว่างมากขึ้นเพื่อไล่พวกมันออกไป ซึ่งพอควันจากพลุเริ่มจางลงทั้งสองคนก็ได้เห็นต้นไม้ที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยปีนเล่นด้วยกันตั้งแต่งานอยู่ตรงหน้าทั้งสองคนดีใจมากจึงได้ปีนหนีขึ้นไปทันทีครับ ในเวลาที่พวกเขาได้อยู่บนต้นไม้และเล่นด้วยกันนั่นก็ทำให้เห็นช่วงวัยเด็กของทั้งสองคนว่าเป็นเพื่อนสนิทและเล่นด้วยกันทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองคนวิ่งเข้าไปเล่นอยู่ในอุโมงค์พวกเขาก็พบกับเด็กวัยรุ่นสองคนที่มาจับตัวพวกเขาไว้ทว่าคอลี่ก็ดิ้นจนหลุดและหนีไปได้โดยทิ้งโจนาไว้จึงทำให้โจนาถูกพวกนั้นล่วงละเมิดทางเพศหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาคอลี่ก็ไม่ได้เข้าไปพูดคุยหรือเป็นเพื่อนกับโจนาอีกเลยทำให้โจนาทั้งเศร้าและก็เสียใจเป็นอย่างมากซึ่งในตอนนี้คอลี่เองก็รู้สึกเสียใจมากเช่นกันและหวังว่าจะให้มันออกมาเป็นรูปแบบอื่นเช่นเขาหันกลับไปช่วยโจนาแล้วก็อาจจะพวกนั้นจนหมอบจะได้ยังคงเป็นเพื่อนรักกันต่อไป พอโจนาได้ยินก็ดีใจและอยากจะให้เป็นเช่นนั้นเหมือนกันแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้นพร้อมกับบอกด้วยว่าตอนนี้เขาพร้อมจะให้คอลี่ดูอะไรบางอย่างแล้วครับ แล้วโจนาก็พาคอลี่มาที่น้ำตกจำลองพร้อมกับบอกว่าเราจะลากันตรงนี้ เมื่อคอลี่ได้ยินจึงแซวออกมาว่านายเปลี่ยนที่อยู่มาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอแล้วทั้งสองคนก็เข้ามาสวมกอดกันซึ่งคอลี่ก็ได้เอ่ยปากขอโทษโจนาไปสำหรับตอนนั้นที่เขาทิ้งโจนาไว้ทำให้โจนายิ้มออกมาได้และตอบเข้าไปว่าไม่ต้องกังวลเพราะวันนี้นายได้ชดเชยส่วนที่เหลือให้กับฉันแล้วจากนั้นก็ชี้มือไปให้คอลี่มองดูบางอย่างทำให้เขางุนงงมากซึ่งพอจะหันกลับมาถามโจนาว่าคืออะไรโจนาก็หายไป แต่สุดท้ายก็ได้รู้ว่าสิ่งที่โจนาชี้ให้เขาดูก็คือศพของโจนาที่นอนจมอยู่ในน้ำนั่นเองเขาตกใจมากจึงรีบวิ่งเข้าไปพยายามช่วยเพื่อนแต่ก็ไม่ทันเพราะเหมือนโจนาจะตายมาหลายชั่วโมงแล้วเขาจึงได้แต่ยืนร้องห่มร้องไห้กอดศพเพื่อนอยู่ตรงนั้นส่วนโจนาเมื่อยืนมองดูคอรี่เป็นครั้งสุดท้ายเสร็จเขาก็ออกเดินทางไปพร้อมกับชายที่สวมใส่ชุดสูทสีขาว ต่อมาขณะที่คอรี่พยายามโทรติดต่อหาพ่อโรมานี่ก็นอนหลับอยู่บนเตียงของเธอส่วนแจงโก้ก็ยังคงโมโหกับสิ่งที่คอรี่ทำและตะโกนด่าทอเขาอยู่ตลอดเวลาจนในที่สุดเมื่อพบรูปที่เคยถ่ายร่วมกันนั่นก็ทำให้แจงโก้ค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงในเวลานี้พอได้มาอยู่เป็นเพื่อนคอรี่แล้วและก็บอกให้เขารู้ว่าพวกตำรวจแจ้งมาว่าโจนาตายตั้งแต่ช่วงบ่ายๆซึ่งน่าจะเกิดจากที่เมาเวลาเดินข้ามทางก็เลยพลัดตกลงไปหัวโขกและจมน้ำอย่างนั้นเมื่อเขาได้ยินก็เสียใจและหันไปถามกับพ่อว่าพ่อยังอยากไปทะเลสาบกับเขาอยู่ไหมทำให้พ่อดีใจมากด้านพ่อพอเห็นว่าคอรี่ยังอยากจะนั่งอยู่ที่นี่อีกสักพักพ่อก็ปล่อยให้เขาได้อยู่กับเพื่อนๆซึ่งเขาก็พบว่าเป็นแจงโก้กับเพื่อนในกลุ่มที่ปั่นจักรยานมาหาเขานั่นเองโดยแจงโก้ได้นำกล้องมาคืนเขาพร้อมกับบอกด้วยว่าเขาลืมบางอย่างไว้ทำให้เขารู้สึกเสียใจมากแล้วก็หันไปกอดแจงโก้ซึ่งแจงโก้เองที่รู้สึกเสียใจอยู่แล้วก็ได้กอดตอบเข้าไปจากนั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไปด้วยกันครับเวลาต่อมาโรมานี่ย้ายมาอยู่ที่แคนาดาแล้วซึ่งเธอก็ยังคงติดต่อกับคอรี่อยู่ซึ่งดูเหมือนว่าคอรี่เองก็จะย้ายออกมาจากที่นั่นเช่นกันและมาเรียนถ่ายภาพต่อที่นิวยอร์กโดยวันนี้เป็นวันฮาโลวีนและเขาก็นำหน้ากากของโจนามาสวมใส่เพื่อออกไปฉลองแบบเด็กๆเหมือนที่เคยทำกับโจนาแม้ในเวลานี้เขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามทีครับสรุปนะครับเป็นเรื่องราวของคอรี่กับโจนาซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นเพื่อนรักกันแต่พอเกิดเหตุการณ์ที่โจนาถูกล่วงละเมิดทางเพศและคอรี่หนีไปโดยไม่ได้ช่วยเพื่อนหลังจากนั้นคอรี่ก็เปลี่ยนไปคบกับเพื่อนกลุ่มใหม่แทนทำให้โจนาเสียใจมากแถมเพื่อนกลุ่มใหม่ของคอรี่ก็ชอบมากลั่นแกล้งโจนาด้วยดังนั้นพอโจนาตายเพราะอุบัติเหตุเขาจึงมาหาคอรี่ซึ่งพอปรับความเข้าใจกันได้สุดท้ายเขาก็เลยลาคอรี่และบอกให้คอรี่รู้ว่าศพของโจนาอยู่ที่ไหนครับก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Boys in the Trees ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดสาม คะแนนและได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ